ฝันให้ไกลไปให้ถึงนะจ๊ะ จะบอกให้
ปั๊ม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  อยากมีเพื่อนจังเลยนะ ที่มานั่งฟังเพลงเราบ้าง
รถยนต์สปอร์ตหรูแล่นเข้ามาใกล้
ว้าว รถสวยมาก
แบงค์ลงจากรถพร้อมลูน่า สาวสวย ใส่หมวกสีฟ้า ป๊อปลุกขึ้น ยิ้มแย่
หวัดดีครับ ผมชื่อป๊อป อยากจับมือเป็นเพื่อนกันได้ไหม
แบงค์มองตั้งแต่หัวจรดเท้า
เออ ไม่ล่ะน้อง เราแค่มาเช่าห่วงยาง ขอบใจนะ
ลูน่า ยิ้มเย็น
เรายังมีเรื่องต้องทำ ขอโทษนะ
<laughs> ลูน่า ดูเราซื้อห่วงยางมาจากไหน กระท่อมไม้เก่าๆ นั่นน่ะสิ
<laughs> จริงด้วย แต่ก็ใช้งานได้แฮะ น้ำเย็นสบายดีจัง
ป๊อปพูดกับตัวเอง
เขาไม่อยากเป็นเพื่อนเรา เพราะเราจน ถ้าเราเก่งกว่านี้ล่ะ เขาจะมองเราใหม่ไหม เราจะเริ่มเปลี่ยนตัวเองตั้งแต่วันนี้ <sighs> ไม่เป็นไร อีกนิดเดียว เราต้องเก่งขึ้นให้ได้
ป๊อปวิ่ง กระโดดเชือก ยกน้ำหนักขวดน้ำ
โอ้ย แต่ต้องเล่นให้ได้ จะเล่นให้เพราะที่สุดเลย
นายห้างผ่านมา เห็นป๊อปเล่นกีตาร์ร้องเพลง
เสียงกีตาร์นี่ เพราะมากเลยนะหนุ่มน้อย สนใจมาอัดเสียงกับค่ายเราไหม
จริงเหรอครับ ผมพร้อมครับ ไม่มีใครรู้ว่าเราเก่งจนกว่าเราจะกล้าแสดงให้โลกเห็น
ยอดเยี่ยมเลย เพลงนี้ต้องดังแน่นอน รวยรวยรวยเละเลยละคราวนี้ <laughs> เฮียจะทำให้นายดังระเบิดเลย <laughs> นายคือเพชรในตมชัดๆ
จากกระท่อมเล็กๆ วันนี้ผมขอขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส
ป๊อปกลายเป็นศิลปินดัง ผู้คน ป๊อป
เอาอีก เอาอีก
วันหนึ่งต่อมา แบงค์กับลูน่ามาเที่ยวน้ำตกเดิมอีกครั้ง
เฮ้ย ช่วยด้วย แบงค์ช่วยฉันด้วย
แบงค์ลังเล
เออ ฉันว่ายน้ำไม่เป็น ทำไงดี
ป๊อปโดดลงน้ำว่ายช่วยลูน่าขึ้นมา
จับมือไว้ ผมมาแล้ว
ขอบคุณ นายคือ ป๊อปใช่ไหมฮะ ขอบคุณที่ช่วยเราป๊อป เธอเป็นฮีโร่ของฉันเลย
ป๊อป ฉันขอโทษนะ ที่เคยมองนายผิด
ไม่เป็นไรครับ ผมแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ ทุกคนทำได้ ถ้าไม่ยอมแพ้ จำไว้นะ ความฝันเริ่มจากใจที่ไม่ยอมถอย